รีบหนีแล้วโคโนไม่โดนใครเลยโดนกอบโคโนกลับไปก็บินวันโอ้ my god ล้วงไปดอมเมเซอร์ด้านหลังแล้วขาตันเจซื่อมาปุ้มฟิงเกอร์คอมโบด้วยอ่ะทางด้านบูมเกือบตายก็ปิดลับเอ็กโคสแลมพร้อมกับทางด้านบอลติเมอร์คิสโปโปคอมโบจากทีมนิกมาครับผม
อุ้ย ลูกชิ้นเนื้อสามลูก ตูมตูมคุณบาสตายไหม
นี่เขาอยากจะทดลอง Broodmother carry แล้ว แล้วก็ตามด้วยอะไรนะ ไอ ไอเทมพลา
เฮ้ยแต่เอาไปเล่น offlane แล้วนะ LF สนุกดีนะแบบเลนมันแข็งมากเลยไอ้ท่าหนึ่งมันน่าเกลียดไปอะ
อ๋อ Broodmother นะ
ใช่
กูว่า
น่าเกลียดแบบโคตรน่าเกลียดอะ
กูว่าตอนนี้คือเราไม่ต้องเล่น Broodmother เป็นก็ได้มั้ง เราแค่เล่น Broodmother
ใช่ใช่เราแค่เล่น Broodmother เราอัพ
ใน offlane
เราแค่เออเราแค่เรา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 ก็คือไม่ต้องคุมอะไรคุมก็คือแบบไปเลย
ท่าหนึ่งไปเดินไล่ตีชาวบ้านเขาอะ
Necrophos only dragon meta now
แต่ trade สู้บูดไม่ได้ดิบูดแม่งโหกดดูเลือด trade แบบยับยับ โคตรแย่
เดี๋ยวมันจะมี skill สาม slow แล้วก็
เฮ้ยมีคนไม่อ่านแพท
Venom slow ตุ้มตุ้มอ่ะ แบบ Necrophos ระเบิดอ่ะตุ้มอ่ะ
โอ้ดูดูดูนี่ นี่นี่คือนี่คือพรมครับ โอ้โห ปูพรมแบบ ลื่นลื่นจริงๆลื่นจริงๆดีตรงนี้
อันนี้ครั้งนี้จะรู้สึกมีความสุขมากเวลาเล่น Necrophos เพราะว่ามันตีแบบลอยไปเร็วอะ
เออจะเดิมต้องซื้อ Attack Speed ไอถุงมือ นี่คือเหมือนแบบไม่ต้องซื้อถุงมือเลย
กระสุนยิงอย่างกับ sniper ธนูน่าจะเร็วเท่าๆกับพวกโดอะไรพวกนี้แล้วอะ projectile มันเร็วใช้ได้อยู่
น่าจะไปดูเลือดจากคีป่ามั้งเนี่ย
Dire's courier has been killed. Your middle tower is defending itself.
แต่ cooldown ดูดเลือดมันก็หนักอยู่นะ โดนนั่นน่ะ นานไง มันมี cooldown ของมันอยู่อะ ไอ้แค่กูแบบ อ๋อห้านาที bounty rune อ๋อไม่ใช่ bounty rune no more อ๋อซิลโบล่าช่วงเก่งเขา
เกมเมื่อกี้คุณบาสเล่นนะมันปิงเวลาสิบนาทีนะให้มาเอาบอตตี้ดูนะ
อ่า
ใจะเย็นเพิ่งวันแรกคนมันไม่ใช่ทุกคนที่มานั่งอ่าน patch มันเข้าเกมปุ๊บกด play เลยอะดิ
นี่ไงตาแก่ก๊อกสอง ว้าวได้ละ ปล่อยคลื่นเขียว เดี๋ยวลองเล่นบิวเมตารับแรจากแพทที่แล้วดีกว่า อุ้ย ฟาบ โอ้ย อืม ปล่อยขึ้นเขียว เคลียร์ลูกๆ อ๋อ ตีดูเลือดจากคลิปป่ะเฮีย
Your middle tower is under attack. Your middle tower can no longer be saved.
ต้องเล่นสักระยะหนึ่งถึงจะชิน แย่พอมี support stun นี่มันง่ายจริง
Your top tower
มาแล้วครับ meta รับแล
เชี่ยอะไรวะเนี่ยสิบนาทีห้าพันสาม Necrophos วิเลจวะเนี่ย
อ๋อใช่แล้ว Witchblade ไม่ให้ projectile speed นี่หว่า <laughs> เออ
โอ้โห โอ้สนุก
เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้
เพิ่งเห็นปุ่มของ LF นี่มันปุ่มแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Player นี่นะ
เชียโดน น่าเสียดายโดนเฮกตัดก่อน
double kill มาติด reflect น่าเสียดายจัด
อ้าวได้อยู่อ่ะ
The dire glyph is now active.
อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ใส่เมด
ดีๆ
Damage double damage
ตึกเดียว อย่างไวเกิน อืม ใช้แบบคุ้มค่า จึก คือรอรอจนแบบโซบายจะหมดอะแล้วค่อยจ่าย
I'm not ready. Your essence seeps into my collection. Not yet.
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้อะ
ทอมสันจริงๆคนนี้ คนนี้ทอมสันของจริง
ใครเก็บเก็บไปเลย เข้าไปโยกดันเลยล่างละ เชี่ยแมงมุมยั้วเยี้ยไปหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยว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  broodmother ไมดัสด้วยเหรอถามจริง
วิชเบดเคาน์เตอร์บาเรีย
มันกี่ติ๊กกับวิชเบลด
สามติ๊ก
สามไหมอ่ะสาม
อ๋อ
จะไปไหนจะไปไหน มาให้ตาแก่เครียดก่อน
อุ้ยอุ้ย มีจีน่าสั่งตายก่อนด้วย
โอ้มันพังหมดเลย อีกยี่สิบนาทีได้เงินหมื่นด้วย
เฮ้ย เอ้าเดินมาเจอพอดี
ยี่สิบนาทีเงินหมื่นนี่คืออะไรเทมเทมผ้าหรือว่าเนโคอ่ะเนโคใช่ไหม
I'm not ready.
แบบนี้เลยสัตว์ บายแบ็กมาไลออน
โอ้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดือดเดือด
ปันเดือดปันเดือดปันเดือด
อุ้ยอุ้ย คอสี่อุ้ยคอสี่อุ้ยเดือด
อยากลองเล่นเก็บเนียเลยวะ
It's not
เทมผ้าบอกไม่เป็นไรรัดรัดป้อมอยู่รัดป้อมอยู่
เอ้าเชี่ย ไปกดโดนลูก
Marks the spot. Not yet.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนมากินเหยื่อสไปคาราเพจ
ตัดให้แล้ว
เร็วดูดมานะตะแก่เร็วดูดมานะ
ว้าว ไอ้เชี่ยตัวแบสโซ รู้แล้วต้องซื้ออะไร
หรือแบดแบด
รู้แล้วต้องซื้ออะไร
อุ้ย
ไม่ใช่ LF LF ต้องซื้อชาร์จต่างหากล่ะเอาไว้เขียวเพื่อน
ใช่ใช่คิดอยู่
ได้เกี่ยวเพื่อนจังหวะสปีริตเบเกอร์ชาร์จอะดีๆมาก
เฮ้ยกูมีตังค์พอดีนี่หว่า คนรวย
อุ้ย เฮ้ยโรชานตัวที่สองทุกคนก็ยังเชื่อมั่นในเทปผ้ามืออาชีพอยู่ เป็นภาพมืออาชีพแบบเร็ว
เนี่ย พี เอ ถ้าเนโคเจอ พี เอ แพทนี้ต้องเล่นแบบนี้แล้วเนี่ย Witchblade True Strike
I'm not ready. It's not time yet. My name
แอมแอมก่อน
Die young and leave a purulent corpse.
เสร็จแล้ว โอ้ย โดนตันก่อนไอ้เหี้ยโดนคอด้วย ว้าว เทมผ้าก๊อตหมดว่ะ
เอ็กจะตายเพราะแมงมุมโดนป่าทีเดียวครึ่งหลอด
เหี้ยมันวิ่งเร็วจัง
It's not
ไฟมีไฟมี อ่า นี่คือฝันในวัยเด็กของ Necro offlane ทุกคน จะซื้อได้ต่อเมื่อ
ความฝันวัยเด็ก
เออ จะซื้อได้ต่อเมื่อคือยืนได้เท่านั้น ถ้ามึงซื้อชิ้นแรกก็แตก ยืนไม่ได้
Smells of war.
แล้วเกมคุณบาสเกมนี้จะได้ความฝันวัยเด็กไหม
Not yet.
อันนี้อะไรเนี่ยประชดดอกคุณบาสเกียวใส่เวทคิงเกิดใหม่
อู้ อ๋อเด็กเด็กซีเกอร์มาเล่นแบบนี้ได้
ที่ทำอะไรอ่ะ
โอเคโอเค กูเข้าใจแล้วนี่มันนี่มันซื้อมาแล้วบูทฟาร์มแล้วนี่หว่า มันกลายเป็นสองเดดพอล
ใช่ ใช่สองเดทเพาอย่างนี้เลย คุณบาสแบบชอบใช้
อ๋อ
เดซิเกอร์มากกว่าอีกอะ
นี่ไงล่ะ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ได้ เทมป้าก็อดโหมดอีกอะ
I'm not ready.
เร็วเทมพามืออาชีพแบกเร็ว แบกไม่ให้มากกว่านี้ ไม่งั้นแพ้นะ
เฮีย เอฟ พี เอส กู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เงินรัว
สัมผัสได้ถึง เอฟ พี เอส ที่ drop ชิบหายเลย
I hope Goodkind is taking notes, because people are gonna love reading about me killing you.
ๆอะไรคือแค่ครั้งนี้เดินเข้าไฟแล้วก็ได้ชาร์จ skill สามเก้าชาร์จแล้วเนี่ย
เออ เมื่อกี้กระตุกหนักมากเลยเว้ย มีทั้งลูกแมงมุม มีทั้งร่างโคนมังกี้
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
เกสซอน ว้าว ยิงโกเซฟ อุ้ย
I'm not ready. More.
ประโยชน์อรรถประโยชน์ ใช้สอยอย่างดี
It's not time yet. It's not time yet.
Speed the brush.
It's not time yet. Not yet. I'm not ready.
You're finished,
Become feast for the flesh flies.
เฮ้ย นินจาเกียร์มาเลยนะเนี่ย อ้าว
Marks the spot.
โอ้บายกันใหญ่เลยเฮียรถชนอีก
Not yet.
แอะ บายกันใหญ่ฝั่งนู้น เคาน์เตอร์ในโค้นบ้านด้วยการบายแบ็ก เฉาะเรียบร้อย ตอนนี้ใครตายก็คุ้มหมดละ
Your flesh spoils. Not yet.
It's not in my nature, but
ใช่ ครั้งนี้เข้าใจถูกแล้ว Spirit Breaker เท่ากับ damage เวททั้งตัว
Marks the spot.
ตาย เคลียร์ใครของ
เป็นเวททะลุ บี เค บี แบบโคตรเดือดอะ
อันนี้กูพลาดเองกูกำลังแบบอ่าซื้อของ เล่นอย่างประมาท จริงๆแล้วเล่นไม่ประมาทมานานแล้วเล่นกันประมาทตอนท้าย <laughs> เกมผ่อน แต่ late game จ่าย buyback ถูกกว่าเดิมนะ
วิเขาคนเขาดวลกันอยู่เดือด
ชิบหายเอสบีแม่งแบบ damage เริ่มแรงเกินไปละ
ใช่ แรง
โหแต่กิมแต่กิมก็โหดอยู่ ดูกิมดิกิมตบสองอ่ะ เออ พลังล่างน้ำหมึกเทมผ้า
มัน ทั้งน้ำหมึกแล้วก็ไอ้ผีที่ buff มามันน่ารำคาญด้วยอะ
เออสรุปผีมันแรงขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอวะ วิละเก้าสิบเนี่ยนะ
แรง
คือมันแรงกว่าเดิมประมาณเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันโอเวอร์ไป ผมไม่เคยเห็น talent อะไรที่แม่งอัพให้ skill แรงขึ้นสองเท่าอ่ะ เกินสองเท่าด้วย
It's not time yet.
มีวอร์ดมีวอร์ดมีวอร์ด
อุ้ยเดือดเดือดเดือด เดือดโดลิงอีกแล้วเดือด อุ้ยสองตัวคอโดลิงสนุก
เชี่ย what the fuck โดนคอ
You would thank me
เทมผ้าบายแบ็ก
if you understood.
ไฟแบ็กลงมาจอยไฟไม่ทัน
กูเดินมาตีวอร์ด กลับมาเดินขึ้นมาโดนคอ แซดเลย รู้สึกเริ่มเริ่มเริ่มลอยลอยแล้วตอนนี้ ลอยลอยกันทุกคน
Not yet.
โอ้โหแม่งแบบ instant blink อ่ะ
Not
ยังมีวินเวเกอร์รอคางนี้อยู่นะให้ออกอ่ะ
อุ้ย
Fox marks the spot.
เป็นภาพมืออาชีพแบกได้ไหมไม่ได้ถอย
Haste.
อุ้ยอะไรเนี่ยตาแก่ได้เฮดตลกวิ่งโคเร็วเดอะแฟต
Fox marks the spot.
<laughs> วิ่งโคตรเร็วแต่ตามใครไม่ทัน
War.
<laughs>
It's not time.
เฮียไล่ล่ากันโคตรนาน
Not yet.
อุ้ยอุ้ยเฟิร์สแบดเฟิร์สแบดเฟิร์สฮิตแบดเดือด
skill สามมันทะลุ บี เค บี นะแค่เขากด บี เค บี ก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยนิดหลุด เขียวปุ๊บ บี เคบี
สองเขียวตูมตาย
หมดพอดีลงมาปุ๊บสับเลย เออ เย่ เราชนะ broodmother grandmaster tier แล้ว ใน patch ของ broodmother
ไม่ มันคือแพทของ necrophos จังหากล่ะ